พอแค่มาถึง <laughs> ยาซาเบสเกต เรอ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  อ่ะ โอ้ นะคะเวลาเรามาถึงนะ จะวิ่งมากอด ท่านผู้ชมน้ำนองจึงกึ่งนะคะ ฝนตกเบิดมือ เฮ็ดจะได้จะเข้าสวนได้พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะ เจ้า ลูกเจ้าบิดสตองนะคะ หน้าตาก็จะเหมือนบิดสตองค่ะตัวนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บผักกัน ลงไปเลย นี่นะคะ เราก็เก็บได้แล้วนะคะเนี่ยนะคะ นะ มันก็แตกเป็นแบบว่าแขนงแขนงกินก้านนะ เก็บผักเก็บผักค่ะพี่น้องมาเบิงผักหน้าหนาว ค่ะเราได้ผักหนึ่งอย่างแล้วนะ อันนี้นะคะผักกาดเขียวปีตรงนี้ ตรงนี้เป็นผักกาดเขียวปลี อันนี้ผักกาดเขียวปลี ที่เราหว่านกองกันไว้ตรงนี้ เราไม่ได้แยกปลูกนะคะตรงนี้มันสิบ่งามดอกนะคะ ตอนแรกมันก็งามอยู่ นี่ เราก็จะเก็บไปแค่นี้แหละนะคะ ถอนผักชีจากตรงนั้นแล้วถอนตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะตรงนี้ใบเขาจะเขียว เขียวสวย นี่แหละ เนี่ยมาเอาออกมามันก็มาก มาเฟียนำนะคะ นี่นะคะ งาม เก็บผักกาดเขียวปีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเก็บกะหล่ำ นี่เห็นไหม เดินหากะหล่ำหน้าหนาว นี่ พวกเปลือกผักก็ไว้นี่แหละนะคะ ไว้ทำปุ๋ย โอ้ เย็น มือเย็นเลยนะคะ เก็บได้ถุงบะเอฟเลย มื้อนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะนะคะ ไปละ